สนุกกันใหญ่ The Yers โชว์เพลงร็อกบนกระทงยักษ์ที่ขอนแก่น งานนี้แฟนคลับลุยน้ำร่วมวง แฟนคลับสุดเหวี่ยงลุยน้ำชมการแสดง The Yers บนกระทงขนาดยักษ์ณลานริมน้ำตลาดต้นตาลขอนแก่น ชาวเน็ตคอมเมนต์ FC แก๊งปลาคาร์ฟเรียกได้ว่ายังไม่ถึงวันลอยกระทงก็มีเรื่องราวความบันเทิงให้ติดตามกันแล้ว วันพฤหัสบดีที่ 9 พฤศจิกายน 2566 เพจ Facebook ผีแม่บ้านที่รักฮาวายสปิริตได้โพสต์ภาพเผยให้เห็นวงดนตรีร็อกสัญชาติไทย ชื่อดังอย่าง The Yers The Yers ขณะที่กำลังเล่นดนตรีบนกระทงขนาดยักษ์ท่ามกลางแฟนคลับที่ลุยน้ำพร้อมส่งเสียงเชียร์ที่ลานริมน้ำตลาดต้นตาลขอนแก่น เพจ Facebook ผีแม่บ้านที่รักได้โพสต์ภาพมิติใหม่ของการเล่นดนตรีพร้อมระบุว่าวันนี้เขามาเล่นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายที่ขอนแก่นแล้วชวนไปดูมี FC แก๊งปลาคาร์ฟลงไปดูในน้ำอย่างฮาบัตคอนปีหน้าใกล้หมดแล้วใครยังไม่ได้ซื้อรีบๆเลย The Yers อาจจะเล่นครั้งสุดท้ายพร้อมกันนี้เพจ Facebook ดังกล่าวได้แนบคลิปวิดีโอใต้โพสต์เผยให้เห็นความสนุกสุดเหวี่ยงของแฟนคลับขณะที่ The Yers กำลังทำการแสดงอยู่เพราะนอกจากจะลงไปแช่น้ำเพื่อรับชมศิลปินคนโปรดแบบใกล้ชิดแล้ว เหล่าแฟนคลับยังเปลี่ยนวันลอยกระทงให้เป็นเทศกาลสงกรานต์โดยการสาดน้ำใส่กันระหว่างรับชมการแสดงอีกด้วย ด้านเพจ Facebook ผีแม่บ้านนอกจากจะโพสต์คลิปวิดีโอให้รับชมแล้ว ยังคอมเมนต์บอกด้วยว่า เห็นปลาว่ายน้ำปะปนตรงที่แฟนคลับลงไปเล่นน้ำทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อย่างล้นหลามในเชิงขำขัน อาทิ มีใครเดินชนปลาบ้างครับ ผมแล้วหนึ่ง อะไรตลกตลกเนาะ ชอบชอบชอบครับ FC แก๊งปลาคาร์ฟ 555 เป็นต้น นอกจากนี้ชาวเน็ตบางส่วนลงความเห็นว่าการที่แฟนคลับลงไปเล่นน้ำขณะที่ศิลปินแสดงดนตรีสดอยู่ค่อนข้างมีความเสี่ยง เนื่องจากอาจเกิดอันตรายได้เพราะน้ำค่อนข้างขุ่นจึงอาจมีเศษตะปูจากการทำกระทงตำเท้านั่นเอง